Yeah.
こんにちは สวัสดีครับ ผมคือซานต้าซัง จาก Siam Santa Japan Tour เที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัว ทัวร์กับบริษัทมืออาชีพ เราคือผู้ให้บริการนำเที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัวครบวงจร ไม่ว่าลูกค้าอยากไปเที่ยวที่ไหน เราสามารถแนะนำและออกแบบเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า โดยทีมงานที่น่ารักพร้อมให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มไปจนจบทริป บริการของเราเริ่มตั้งแต่ออกแบบเส้นทาง วางแผนการเงิน การเดินทาง พร้อมที่ปรึกษาการท่องเที่ยวญี่ปุ่น รวมไปจนถึง บริการจองเที่ยวบิน จองโรงแรมที่พัก ร้านอาหาร ตั๋วเข้าชมสถานที่ต่างๆ บริการรถเช่าส่วนตัวพร้อมคนขับที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ ลูกค้าจึงไม่ต้องกังวลเรื่องเส้นทางและภาษาเมื่อใช้บริการเช่ารถกับเรา บริการจัดกรุ๊ปเหมา ท่องเที่ยว สัมมนา ดูงาน สำหรับกรุ๊ปขนาดใหญ่ ทั้งหมดนี้เราดูแลและให้บริการระดับพรีเมียม ลูกค้าสามารถท่องเที่ยวญี่ปุ่นได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องงบบานปลาย เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสการท่องเที่ยวญี่ปุ่นแบบ Exclusive ด้วยประสบการณ์นำเที่ยวญี่ปุ่นมากกว่า สิบ ปี ออกทัวร์เองไม่ส่งต่อ พร้อมประกันการเดินทางทุกการจองทัวร์ ลูกค้าจึงมั่นใจในบริการและท่องเที่ยวได้อย่างอุ่นใจไปกับเรา Siam Santa Japan Tour ครับ